สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่งานนิทรรศการของโรงเรียนวัดบึงทองหลางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง คนอาจจะเยอะนิดนึงนะ เราไปซุ้มแรกกันดีกว่า ซุ้มภาษาไทย ก็ ก็จะมีงานโชว์ของเด็กๆอยู่ เยอะแยะมากมาย แล้วแต่สายชั้นนะ เป็นนิทานขี้เกียจอ่านอ่ะ ดูดิ เราไปเราไปกลุ่มอื่น กลุ่มคณิตศาสตร์ ห้องเจ็ดมันทำ ห้องเจ็ดก็ทำนะแต่ว่า ไอ้ฝนไอ้ไอ้ฝนก็ทำ
เอานะ ถ่ายแล้ว
เราเรา ต่อไป อ๋อวิทยาศาสตร์คนเยอะมากอะเรามา
น้ำไม่ได้มาก็ถ่าย
มาตรงนี้ดีกว่า
อ๋อนี่ไงเผาเผาใบไ
ครูครู ส่องขึ้นไปบนฟ้าได้ไหมครู
รับมุมมันอย่างนี้พอดีนะ
กวนตีนครูนรงค์ สักพักครูมาตีนมาก่อนเลย
แล้วดูของ
กระดาษจะไหม้อะครู
ถ้ากระดาษไหม้รีบเอาออกนะ
ไม่อะครูปล่อยมันเผาไป
ไม่อะครู โอ้ยฟังผมไม่
ใบไม้ไหม้แล้ว
โอ้ยไม่ กระดาษไม่ไหม้แล้วนี่มันจะไหม้ เซเว่นเขาไม่ได้เว้ย ทำไมมันไหม้อะเอาเอาไปไหนแล้ว ถามเลย น้องเขาไม่มีอะไรทำจนไหม้เลย ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ ไอ้เกลือเนี่ย เกลือไม่มีอะไรทำ
แต่ยัง ร้อนมากไปไปสังคมกัน
ไม่ไปวิทย์ก่อนเหรอ
โอ้ย
มันไม่ลง
เปิดมาตอนต้นแล้ว สังคมศึกษาสอง ไปไปกลุ่มอื่นกันบ้างเดี๋ยวเวลาหมด ภาษาต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศนะคะเราไม่สามารถเข้าไปได้มันคนมันเยอะมากเลย Morning teacher ยังจะ morning อีกเหรอป่านนี้
สนใจหนูเข้ามาดูได้นะคะ
อันนี้ไงที่เราทำเบียร์ได้ ห้าดิ ไปต่อไปต่อไป การงานอาชีพนะคะ ต่อไปเราไปดู สุขศึกษาและพละศึกษาเราจะโชว์ถ้วยรางวัลให้ดู ถ้วยรางวัลอยู่ข้างใน นะเราไม่สามารถจับได้ นู่นนู่นถ่ายไปที่ซูมซูมไปที่ เราไม่สามารถไปจับต้องได้เดี๋ยวเราจะไปดนตรีไทยนะเสียงดังอ่ะ ถามภาษาอะไร ต่อไปเป็นกลุ่มศิลปะ แล้วเราต่อไปเราจะไปดนตรีไทยกัน สากล เออดนตรีสากลดนตรีสากลนะคะนู่นนู่น ปากแม่งเล่นนะกีตาร์นะตีกลอง นานแล้ว เออ กลุ่มสาระของเรานะคะก็ได้ เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะเออ คนมันเยอะมากแล้วมันอึดอัด แล้วแล้วเดี๋ยวเราพาดูโรงเรียนเลยดีกว่าก็ได้ เออเราจะเดินรอบโรงเรียนกัน นาน สาม นานปะ อี พี สามก็ได้ ฮะ ไปแล้วนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะรายการ Have Fun Together นะคะ